ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่โรบินสันไลฟ์สไตล์นครศรีธรรมราช ที่สำคัญขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดติดแอร์ชั้นใต้ดินค่ะ ทุกๆวันพุธนัดนี้เราเจอเจอกันเป็นนัดที่สองแล้วล่ะค่ะ เริ่มต้นกับการเปิดตลาดทุกๆวันพุธในเวลาเที่ยงตรงถึงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มโดยประมาณ รายงานตัวกันในเบรกประชาสัมพันธ์เบรกนี้อยู่กันกับดิฉัน Mc แหวนเหมือนเช่นเคยค่ะ และที่สำคัญค่ะวันนี้เรามีเหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่มีตัวสินค้ามาจัดจำหน่ายตัวสินค้า เรียกว่าพร้อม support และให้บริการทุกท่านด้วยความเป็นกันเอง ภายใต้การจัดการนะคะของทางผู้จัดตลาดคุณเพชรนั่นเองค่ะ วันนี้ตลาดนะคะนัดติดแอร์ชั้นใต้ดินมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นโซนด้านหน้าตั้งแต่เสื้อผ้าสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่ งานตุ๊กตา พวงกุญแจที่ระลึก งานหมวก ตัวกระเป๋า เข็มขัด เครื่องหนัง กางเกง เสื้อผ้า เรียกว่ามีตั้งแต่งานกางเกงที่ใส่แบบสไตล์แบบแคมปิ้ง รูปแบบงานกางเกงใส่ทำงานดีไซน์สแล็ก งานกางเกงยีนสวมใส่ในวันสบายๆ งานชุดนอน ราคา หนึ่งร้อย บาท อันนี้เป็นแค่เพียงตัวอย่างค่ะ รูปแบบของตัวของกิน โอ้โห ขนมไทย กล่องละ สิบห้า บาท มีขนมเปียกปูน ขนมนะคะ ที่มัน มีขนมนะคะ เป็นมันหน้ากะทิ ข้าวแกงตอนนี้นะคะ ตัวข้าวแกงกล่องของทางพี่ใจ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หมดไปเป็นที่เรียบร้อย มีน้ำพริก มีปลา มีข้าวพร้อมนะคะ ผลไม้ยังมีอยู่ค่ะ เป็นตัวเงาะ เงาะหมดเรียบร้อยนะคะ หมดเรียบร้อยแล้ว ใครอยากได้เงาะ มังคุด ไม่มีจ้า มีฝรั่งค่ะ กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เป็นฝรั่งจากปากพนัง มีสับปะรดเนาะ ลูกละ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เปรี้ยว หวาน กลมกล่อม เป็นธรรมชาติมากๆ ไม่มีเคมีเจือปน บางลูกเราจะเจอเจอนะคะ รอยกระรอกเจาะ เอ้ย ไม่นะคะ หนอนเจาะเล็กๆ น้อยๆ อันนี้ต้องบอกว่าดีต่อสุขภาพ ไม่เสี่ยงกับการเจอเจอมะเร็ง แล้วก็นะคะ มีผลไม้เป็นมะละกอ อะโวคาโดนะคะ เป็นต้นค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีตัวขนม มีข้าวแกง มีเป็นแกงคั่วเนื้อ แกงคั่วหมู มีปลาส้มปลาอวนนะคะ มียำปลาดุกฟูเนาะที่เห็นอยู่ค่ะ บางอย่างเนี่ยหมดไปแล้ว อยากได้ไข่เป็ด ก็มีไข่เป็ดเนื้อเข้มๆ ไข่แดงใหญ่ๆ ตัวขนมของฝากต่างๆ อยู่ชั้นใต้ดิน ใครเองนะคะ อยากได้เป็นกลุ่มตัวงานพระเครื่องเช่าบูชา ก็มีเหมือนกัน พระเครื่องเช่าบูชานำมาแลกเปลี่ยนนำม ส่องนำมาดูในเรื่องของตัวนะคะ อายุอานามกันได้ ใครเองมีของเก่าอยากจะมาแชร์แบ่งปันกัน กลุ่มตัวงานทองเหลือง หรือกำลังมองหาของเก่าหายาก สิ่งที่คุณคิดว่าไม่มีแต่มีอยู่ที่นี่ มาเจอเจอกันที่ตลาดนัดติดแอร์ชั้นใต้ดินได้